สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้กับพ่อยายนิวก็แล้วจ้ะพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องแม่แพรวพูดถึงลูกๆแบบนี้แม่ไปทำงานก่อนนะคะดวงใจของแม่พี่น้อง เป็นตาฮักแต่พี่น้องจ้าน้องนาริตาน้องโตเกียวแม่พี่น้องจ้าน่ารักที่สุดเลยพี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆนะพี่น้องนี่เราก็โพสต์ตั้งเมื่อวานนี่แหละพี่น้องจ้าว่าแม่ไปทำงานก่อนนะ น่ารักมากค่ะบอสแพรวดูแลสุขภาพด้วยนะคะเดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะ น่ารักที่สุดเลยขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะคุณแม่ งานก็ต้องทำลูกก็คิดฮอดเนาะพี่น้องมีเวลาน้อยนิดแล้วก็ หาลูกตลอดได้แม่แพรวแล้วสุดยอดอีหลีพี่น้องมีเวลาว่างอันนิด น้อยนิดแม่แพรวก็มาหาลูกตลอดน่ารักที่สุดเลยค่ะ เมื่อยนำเจ้าเด้แพรวพราวสู้ๆนะคะคนสวยเนาะอีหลีหั่นล่ะพี่น้องจ๋า สู้ๆเด้อบอสแพรวเป็นลูก ก็สู้ทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อแม่พอมาเป็นแม่ก็ทำทุกอย่างสู้ทุกอย่างเพื่อลูก นี่แหละแพรวพราวแสงทองผู้หญิงคนนี้คือที่สุดมากขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ กำลังใจนะคะน้องแพรวเดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้บอสแพรวนะคะสู้ๆเด้อล่ะ แป๊บๆก็ไปทำงานเจอลูกแป๊บเดียวก็ได้ไปทำงานแม่นพี่น้องจ๋าขวัญกำลังใจ นะคะน้องแพรวขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไป ค่ะ สู้ๆจ้าเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ นาริตะโตเกียวบอกว่าโตขึ้นหนูจะไปเป็นเพื่อนแม่นะคะว่าสันพี่น้องน่ารักแต่พี่น้องจ้า เอฟ ซี ก็ส่งหัวใจให้บอสแพรวพราวรัวๆเลยพี่น้องน่ารักจังเลย ภาพที่อบอุ่นน่ารักที่สุดเลยแม่ลูกอยู่ด้วยกันช่างน่ารักเหลือเกินพี่น้อง บอกแม่สิลูกเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะนาริตะโตเกียวจะรอแม่อยู่กับป้าไม่ต้องเป็นห่วงหนูหนูนะคะลูก แม่สันพี่น้องคุณแม่เข้ามาเต็ม กำลังใจจากสองเต้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกคนรักมากค่ะสามเต้า กำลังใจแม่แพรวนะอบอุ่นน่ารักที่สุดเลยค่ะ กำลังใจสำคัญที่สุดของแม่แพรวพี่นาริตะน้องโตเกียว น่ารักที่สุดเลยค่ะดวงใจของแม่ อบอุ่นน่ารักจังเลยค่ะสู้ๆนะคะแม่แพรว พุทธรักษาพระคุ้มครองขอให้มีแต่คนรักคนเมตตานะคะก้าวผ่านมันไปให้ได้คุณแม่คนสวยสู้ๆนะคะกำลังใจคือเด็กน้อยสองคน น่ารักที่สุดดวงใจของแม่แพรวเป็นกำลังใจให้ นะคะแม่นพี่น้องใจในกายานิ้วก็เป็นกำลังใจให้บอสแพรวพราว ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆพร้อมนักน้องซันวงศธร สู้ๆเด้อจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย